ใจคอจะไม่ยอมเสียเงินตัวเองเลยหรือ เกิดอะไรขึ้นกับ FC แพรวพราว FC โคตรสู้ชีวิต เอาชีวิตของตัวเองให้รอดก่อน
สวัสดีค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอุ้มยอดรักชาแนลค่ะ มื้อนี้อุ้มกะสิมีข่าวสารมาอัปเดตให้พี่น้องได้ฟังกันคือเก่าค่ะพี่น้อง ล่าสุดค่ะ มีเพจเพจหนึ่งค่ะพี่น้องบ่ขอออกสื่อเด้อค่ะเด้อ ได้มาโพสต์ว่า ใจคอจะไม่ยอมเสียเงินตัวเองเลยหรือไง หรือเสียดาย แล้วก็รูปอีโมจิหัวเราะนะคะ พร้อมแนบข้อความที่แคปมาค่ะ น่าจะเป็นโพสต์นะคะที่แคปมา เขาบอกว่า ได้เงินหมื่นเขาแจกก่อนจะสั่งซื้อค่ะ โกโก้กับโลชั่นค่ะ ป้าอยู่สองร้อยปีค่ะ ชอบน้องแพรวค่ะ เก่ง สู้ชีวิตมากๆ อยากดูหมอลำที่ฟิวเจอร์ค่ะ ชอบน้องแพรวค่ะ ค่ะทุกคน โพสต์นี้นะคะที่โพสต์จากเพจเพจหนึ่งค่ะ ซึ่งน่าจะเป็นชาวเน็ตหรือไม่ก็อาจจะเป็น FC คุณแพรวพราวนะคะ ได้มาโพสต์นะคะ โพสต์ลงข้อความแบบนี้ค่ะทุกคนเนาะ และทีนี้ก็จะมีเพจเพจหนึ่งนะคะ ได้ไปแคปเอาข้อความนี้มาโพสต์ต่อค่ะ หลังจากที่โพสต์ต่อนะคะ ก็มีชาวเน็ตนะคะ มาคอมเมนต์กันรัวๆค่ะ เพราะว่าโพสต์โพสต์นี้นะคะ ที่แคปมาเนี่ย เขาจะพูดประมาณว่าให้ได้เงินหนึ่งหมื่นมาก่อน เงินหนึ่งหมื่นหมายถึงว่าให้เขาแจกเงินหนึ่งหมื่นมาก่อน คือคุณป้าเขาอาจจะตั้งหน้าตั้งตารอเงินหนึ่งหมื่นนะคะเนาะ ว่าจะได้เมื่อไหร่เนาะ ก็รอคอยนับนิ้วคอยมา น่าจะประมาณเกือบปีกว่าแล้วค่ะ ว่าเงินหนึ่งหมื่นจะได้ตอนไหน อ่า ก็เลยรอเงินหนึ่งหมื่น เขาบอกว่าถ้าได้เงินเงินหนึ่งหมื่นมาแล้วเนี่ย เขาจะเอาเงินหนึ่งหมื่นนี้นะคะ มาซื้อโกโก้กับโลชั่นของคุณแพรวพราวค่ะทุกคนนะคะ เพราะว่าอยากอุดหนุนคุณแพรวนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาชอบน้องแพรวพราว เขาบอกว่าน้องแพรวพราวเก่งค่ะ แล้ว FC เราคอมเมนต์ว่ายังไงนั้น มาฟังกันเลยค่ะ ก่อนทุกคนจะฟังคอมเมนต์จาก FC แล้วก็ชาวเน็ตนะคะ ทุกคนอย่าดราม่านะคะ คอมเมนต์ด้วยความสุภาพเนาะ สิ่งที่เราอ่านมาเนี่ยคืออ่านคอมเมนต์จากใต้โพสต์นี้นะคะ เขาบอกว่า สู้ได้หญิงแกงเสริมจมูกก็ไม่ได้พักต้องเลี้ยงลูกอุ้มลูกส่งลูกเก่งอีหลี หาเก่งและเข้มแข็งกว่านี้ไม่มีแล้วจ้า อันนี้เพื่อนกสิชมอ่าคุณแพรวพราวนะคะเนาะค่ะ แล้วมีคอมเมนต์มาตอบใต้คอมเมนต์นะคะ บอกว่า ลูกน้องก็เก็บผักบุ้งหาหอย ตั้งวงกินเหล้าขาว เอฟ ซี ชอบอยู่แบบบ้านๆ สู้ๆเด้อ รอแม่หายก่อนงานมาแน่นอน มาสั่นค่ะพี่น้อง คอมเมนต์ต่อมาค่ะ บอกว่าเก็บเงินหมื่นไว้ให้ลูกไปเรียนเถอะป้าเอ้ย แล้วก็อีโมจิน้ำตาคลอนะคะ ไม่งั้นมาซื้อไส้กรอกค่อยไปทอดกินจะได้อิ่มท้อง อ่า ต่อมาก็จะมีชาวเน็ตบอกว่า นี่ซื้อเองตั้งแต่อยู่ที่เดิม ตั้งแต่ อี พี สิบห้า ยังไม่รวมสินค้าที่เคยขาย ร่วมกันมีใช้ทุกตัวจนออกจากที่เดิมมา ค่ายโตเกียวซื้อเองค่ะ ไม่รอบัตรฟรี สินค้าผู้ใหญ่บ้านมีหมดรวมทั้งดานิก บอสเฟมด้วยค่ะ เอฟ ซี โคตรสู้ชีวิตจะอยู่ สองร้อย ปีพะนะ รอเงินเขาแจกอีก น่าเห็นใจป้าเขาจัง และชาวเน็ตบางท่านนะคะ ก็เข้ามาคอมเมนต์ต่อค่ะ บอกว่าไม่ได้ดูถูกนะคะป้า เก็บเงินไว้ใช้จ่ายในครอบครัวดีกว่านะคะ เขารวยกว่าเราหลายเท่า เอ็นดูจัง คือประมาณว่าชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้นะคะ บอกว่าป้าคะ ประมาณว่าก่อนที่ป้าจะไปซื้อโกโก้แล้วก็โลชั่นของเขาเนี่ย ป้าเก็บเงินในส่วนนี้เนาะ เอามาไว้กิน เอามา เอามาไว้ใช้ก่อนไหมเนาะ เพราะว่าทางคุณพอพอเนี่ยเขามีตังค์เยอะแล้ว ให้ป้าเก็บเงินตรงนี้ไว้ใช้ดีกว่านะคะ แล้วชาวเน็ตก็เข้ามาตอบกับคอมเมนต์นี้บอกว่าถูกต้องเลยค่ะ อ่า ต่อด้วยคอมเมนต์นี้นะคะ ป้าสู้ชีวิตกว่าเขาอีก อ่า แล้วก็รูปอิโมจิ แล้วก็น้ำตาเล็ดนะคะ ซื้อข้าวกอกหม้อก่อนค่ะป้า ไม่ต้องไปสนับสนุนเขา สู้ๆนะ กลุ่มเปราะบางจะได้เร็วหน่อย อ่า หลายคนก็มาให้กำลังใจนะคะ ถ้าไม่ได้เงินหมื่น ชาตินี้คงไม่ได้ดู พึ่งพาเงินหมื่น จะอยู่ถึงสองร้อยปี อีโตนลูกหลานเด้ นะคะ อยู่ตรงไหนของตลาดสองร้อยปี จะเอาข้าวสารอาหารแห้งไปบริจาคให้ค่ะคุณป้า อันนี้ก็เป็น เอฟ ซี หวังดีนะคะทุกคน คอมเมนต์ต่อไปค่ะ บอกว่า เก็บเงินไว้ซื้อหมากกับภูเถอะจ้ะป้า เพราะว่าดูแล้วทุกคนคงจะห่วงคุณป้ามากเนาะ อยากให้คุณป้าเก็บเงินหมื่นเนี่ย ถ้าในกรณีถ้าเขาแจกมาแล้วคุณป้าเก็บเงินไว้ซื้ออยู่ซื้อกิน เอามาไว้ใช้ภายในครอบครัวจะดีกว่านะคะ แล้วมาคอมเมนต์ต่อไปค่ะ กว่าจะได้เงินหมื่นรอไปก่อนค่ะ พอพอใจใจแจกแจกให้ เอฟ ซี รวยไม่ใช่เหรอ เอฟ ซี ก็น่าสงสารคือบอส่งให้เขาใช้แน่ เขารักเจ้าขนาดนั้นให้เพิ่นใช้ฟรีโลด ชาวเน็ตบางคนก็เข้ามานะคะ เข้ามาบอกว่า ประมาณว่าจะให้คุณพอพอเนี่ยให้ เอฟ ซี คนนี้นะคะ ใช้ฟรีไปเลยเนาะ เห็นแล้วสงสารคุณป้าเขานะคะ ตอนนี้ก็จะมี เอฟ ซี บางท่านค่ะ เข้ามาบอกว่าลูกๆรอแม่กลับมาสวยและปัง แน่ แค่สี่วันแล้วสวยพุ่ง จวดแล้วว่างั้นนะคะ แล้วก็บอกว่าแม่สวยและรวยมากคนเดียวในวง รักแม่นะ แม่รักพวกน้องๆทุกคนไม่ทิ้งองค์กร เพจวงก็อัพรูปแม่คนเดียวรัวๆไปเลย จมูกแม่ยี่สิบกว่าโพสต์ค่ะ ก็คือคอมเมนต์นี้มีคนมากดไลค์ประมาณยี่สิบกว่าไลค์นะคะ ก็เข้ามาชมทางคุณพอพอค่ะว่าทางคุณพอพอเนี่ยโพสต์นะคะในเพจนะคะเนาะตอนนี้ทางคุณพอพอก็ไปทำจมูกใหม่ สวยมากเลยค่ะ แค่สี่วันไม่บวมเลยนะคะทุกคน ยังไงก็ต้องรอติดตามว่าทางคุณแม่เขาทำจมูกมาแล้วเขาอ่าเขาเรียกว่ายังไงคะถอดถอดเฝือกออกแล้วจะสวยหรือเปล่าเนาะแต่ต้องสวยแน่นอนละค่ะ เพราะว่ามองทุกวันนี้คือได้แค่สี่วันก็ยังสวยแล้วนะคะทุกคนค่ะทุกคนเราก็เอาข่าวสารมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันเนาะว่า เอฟ ซี ของคุณแพรวพราวเนี่ยรักและก็ชอบแล้วก็ศรัทธาในคุณแพรวพราวมากเลยเนาะเขาก็อยากอุดหนุนโกโก้อุดหนุนโลชั่นของคุณแพรวพราวแต่ต้องรอเงินหมื่นเขาแจกมาก่อนเนาะ ทางคุณป้าเขาจะได้เอาเงินหมื่นนี้มาอุดหนุนทาง คุณแพรวพราวค่ะทุกคนจ้ะทุกคนใครยังไม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เราขอลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะทุกคนสวัสดีค่ะ